อันนี้แก้ว
มันสาโทเหรอ
แก้วน่ารักมาก
สาโทหมักอะเด็
อันนี้คือแก้วใหญ่
กับต้มใสฮะ
กินแก้วแค่นี้พอ
สาโทหมักต้มใส
มันกลั่นออกมาทีละหยดเลยนะ
เฮ้ยเขาเปิดอย่างนี้
นะต้นวายไป ขมคอเลย <laughs> ร้อน
เอาให้อิ่มด้วย
ร้อนคอพอปะ
เฮ้ยไม่ได้
ร้อนคอเลยเนี่ยบูบบูบเลย
เอามากิน
อ่ะเอาสักหน่อยไหมคะ
พี่ชวนให้อ่ะ
วายยังไม่กินกินไม่
มาได้ชนแก้ว
อ๋ออิ่ม
เป็น
เออวายน่ากินวายสวยเลย
กิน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 
โอ้โห ไม่ต้องไปถ่ายรูปแล้วมั่งเมาก่อนแหละ
วายไม่เมาหรอก
อ้วนมาแก้วนึง
เอามาพี่ชนแก้ว
ขับรถพี่
มา
ผมขับรถ
กินแค่
พี่ชนแก้วมา
กิน
นี้ไม่เมาหรอก
กินไวน์ได้อย่างนั้นไม่แรงหรอกมาพี่ต้นกับผมชนแก้วกัน
เออ อืม
นั่นไงแก้วเล็กอ่ะ
ให้ผมเทให้ลูกพี่ดีกว่า
อ้าปาก
แบบจำคุยไม่ได้อย่างนั้นมันไม่ใช่
เอ้ยระวัง
พี่ RCA
อ่ะ แก้วค่ะ
กินแล้วเลย
ลูกพี่
มือไม้สั่นเลย
เขาเรียกอะไรเชไอ้ที่ว้าว
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเลยพี่
วายไม่แรงหรอกเพราะวางกินสปายไม่เมาเลยพี่
อืม ออกดิ
ขมว่ะ
อ้วน
หวานหวานแบบนี้พี่ไม่ชอบเลยกลัวเมา
ไม่อร่อยอ่ะ
เฮ้ยนี่ไม่หวานนะ
วายนะ
ขมอ่ะ
ใช่เหรอพี่
มัมเบอรี่ไงขี้แตกนะ
ไม่หวานเลยอ่ะ
มัมเบอรี่จะขี้แตก
อืม
อืม
ขับรถจะแหละ
อ๋อมัมเบอรี่ธรรมดาเนี่ย ลองดูอ้าวก็พี่ชนแล้วก็คือหมดเลย
เหี้ย
มันเป็นมัมเบอรี่ไง
น่า กินไม่เป็นอ่ะ